ฮัลโหลสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Raccoon Channel นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Rent a Girl Heroine All Star นะครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวเกมนะครับ การเล่นเบื้องต้นนะครับ ก็เป็นเกมเดียวนะครับกับ เกมที่เคย พัฒนามาก่อนหน้านี้นะครับนักพัฒนาเดียวกันนะครับ ก็คือ เกม แฟนฉันเป็นแฝดสี่นะครับผมก็จะออกแนวคล้ายๆกันนะครับ เป็นเกมแนว puzzle นะครับผม แต่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ All Star ครับ ก็จะมีตัวละครให้เลือกเยอะแยะนะครับผม เริ่มมาก็ ส่งตัวละครให้ก่อนเลยนะครับผมรอโหลด patch แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็มีตัวละครหลายๆตัวนะครับ จากหลายๆอนิเมะนะครับผม ครับโหลดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ตั้งชื่อ กันก่อนนะครับผม แล้วก็วันเดือนปี
ここからは、
นี่ครับ เข้ามาแล้วครับห้องสวยใสน่ารักนะครับ
この画面で早速。
まず、カードの、そんな時に。
โอเคครับอันนี้น่าจะเป็นตรง
いい感じ。
ตัวละครนะครับผม
次は、
เรามีการแนะนำนะ
カノパズ、スタート。
โอเค มาดูวิธีการเล่นกันเลยนะครับ
準備はできてる。
ก็เป็นแนว puzzle นะครับ
早速始めていくわよ。
เรียงหินสีเนาะ
カノパズでは、レンカノとやり方はとてもお手本、
โอเค ให้ได้3อันนะครับ ปึ๊บปึ๊บขั้นต่ำนี่ครับผม
うん、こんな感じ。
เราใช้ไปแล้วเนี่ยก็สังเกตนะครับหินสีที่อยู่รอบๆนะจะขยายขนาดนะครับ
もう一度やってみて。
ก็จะมีแต้มที่เยอะขึ้นเนาะ นี่ครับผม
まず
สีแดงนะครับเคสนี้ครับ
そう、そう、できるだけこれがカノパズ、クリア。クリアボーナスね。大成功。結構やる。デートには、
โอเคตัวนี้ก็สุ่มตัวละครนะครับ
メインスト。日替わりデートでは、
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของเสื้อผ้านะครับเป็น
曜日ごとに内容が変わるパズ。
ร้านค้า
時間、さて、まずは。
นี้หมวดสตอรี่ โอเค
今日は、早速。それじゃあ行こっか。
ครับผม เข้าไปเล่นกันเลย
カノパズ、スタート。
โอเค
カノパズ、ちょっと待って、
นี่ครับ ก็ลากเชื่อมต่อกันนะครับผม ครับ
うん、は、ほ、はず、の、それ、ど。
โอเค ต่อไปก็นี่ครับ น่าจะสีม่วงอันนี้นะครับผม
時間はある。
ปุ๊บปุ๊บ
カノパズ、クリア。
เรียบร้อย
クリアボール。
เคลียร์ นะครับผม ติดคอมโบ
大成功。結構。
せっかくだ。どこに連れてってくれるの？
โอเคครับ ตอนแรกเราจะทำอะไรไม่ได้อะครับ เราต้องเล่นตาม โหมด story มันนะครับผม
わかった。
นี่ครับ เราก็ เลือก ตัวละครตรงนี้เลย นะครับ กาชา
楽しかっ
ให้มา
た。楽しかったわ。
6,900 แต้มนะครับผม
遊ばないと命への冒涜だよ。楽しかった。あんたを信じてるんだから。私がついている。力を貸して、グランディーネ。
เราสามารถเช็คอัตราของตู้
あんたを信じてるんだから。
ยังไงเอ่ย
私がついている。力を貸して、グランディーネ。あんたを信じてるんだから。私が。
เราก็กดสุ่มได้เลยใช่ไหม
楽しかった。楽しかったわ。
ลองดูสิ
遊ばないと命への冒涜だよ。
6,000 ไปครับ 3,000 ได้หรือเปล่า ตัว ระดับแร ปุ๊บปุ๊บ ไม่ได้เป็นตัวฮะ อันนี้น่าได้เป็นรูปนะครับ
楽しかっ
ต้องรอโชคดีใช่ไหม
た。
มันถึงจะเปิดตัวละคร
楽しかった。
มาครับ
あんたを信じてるんだから。
ลองดู Fairy Tail บ้างสิ
私がついている。
มาปุ๊บ มาแล้ว นี่ครับ มีตัวละครโผล่มาแล้ว สามดาว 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 เฮ้ย สี่ดาวตัวนี้ สามดาวครับผม อย่างนี้มันสามดาว โอ้สามดาว โอ้โหสามดาว เกลือใช่ไหมเนี่ย ครับ โอเค ไม่ได้เป็นตัวเลยแบบ โหดเลยนะครับผม
ほら。
โอเค เราไปดูตรงทีมสิ นี่ครับก็ ได้เป็นตัวละคร โอเค
どこを見ても赤色の、これは課題、この、
ครับ นี่ครับผม ทีนี้เราก็
これは赤色の、同時に、これ。
ให้ตรงนี้มันแตกใช่ไหม
赤色。すごい、文吉。よし、課題はあと一つよ。
เอ้าลืมตรงนั้น
その調子、その調子。
เอา สีแดงนี้ดีกว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
よしよし。
เราลองลากครับจากทะแยงก็ลากได้นะครับผม
時間がある。結構
ไปครับผม
クリア。
โอเคครับแล้ววันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับเกม Rent a Girl นะครับ Heroine All Star นะครับไว้เจอกันใหม่นะครับเกมหน้านะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ